เราตอบไม่ได้นะครับ ว่า อนาคต หลังจากการตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะออกนี่คืออะไร แต่ผมกำลังจะบอกว่าหลักการนะครับ ผมก็จะกลับมาที่หลักการว่าถ้าออก แล้วเลือกตั้งกลับเข้ามาใหม่ท่านหัวหน้าพรรค คนเดิม มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ หรือถ้าเกิดท่านไม่ออก หลักการก็คือท่านเดินหน้าต่อไป มันก็อาจจะดีขึ้นหรือแย่ลงผมก็ตอบไม่ได้
สิ่งที่คุณจำต้องจำให้แม่นที่สุดสำหรับสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนี่ผมย้ำหลายทีสำหรับประชาธิปัตย์นะ
ครับ อืม
มันไม่ได้พังเพราะสปก
อืมอืม
มันพังเพราะว่าไอ้ประเภทแบบ เอ่อปกป้องกันปกป้องคุณสุเทพแทนที่จะรีบออกรีบอะไรขอโทษแล้วก็ลาออกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม ฮะ
ให้มันจบ โอ้ยื้อกันประเภทแบบเออเนี่ยสุเทพเป็นคนดีอะไรต่างปกป้องกันยื้อไปยื้อมายังไงก็ไม่ผิด ช่วยกันเถียงแถแทน
ฮะ
โต้เถียงกับประชาชนโต้เถียงกับคนวิจารณ์
ก็เลยเสียหาย
สุดท้ายมันไปทั้งพรรคเลย
ส่วนเมื่อกี้ที่พูดถึงประชาธิปัตย์ที่พาดพิงเขาเนี่ยนะฮะประชาธิปัตย์รองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคอีสานคุณชัยยศจิระเมธากรเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยนะก็คือมันไม่ได้แตกแยกนะมันไม่ใช่ความแตกแยกประชาธิปัตย์สอนให้เราเนี่ยเท่าเทียมกันให้กล้าแสดงความเห็นซึ่งเป็นหลักสำคัญของประชาธิปไตยประชาชนเห็นว่าแต่ละคนในพรรคมักแสดงความเห็นของตนเองออกมานะผู้สื่อข่าวถามเรื่องสถานการณ์ล่าสุดมันมีผลทำให้พรรคทะเลาะกันเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากบอกว่าเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกคนหวังว่าจะทำให้พรรคเข้มแข็งขึ้นซึ่งแตกต่างจากพรรคอื่นสังคมอาจมองว่าเกิดความขัดแย้งภายในพรรคของเราแต่อยากให้มองย้อนกลับไปดูเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเราเถียงกันก็จริงแต่เมื่อส่วนใหญ่ของพรรคคิดเป็นอย่างไรเรื่องนั้นก็จะยุติลงนะฮะก็ยุทธการโค่นจุรินทร์เนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่าพรรคยกไปชั่วคราวนะฮะที่ค่อยๆเลื่อนไหลกรรมการบริหารลาออกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเริ่มนิ่งแต่ว่าอย่างไร
ใช่แต่คุณ
นิ่งเหรอ
ก็ดี
คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์แกยังไม่ยอมไงแกก็ยังให้สัมภาษณ์อยู่เรื่อยๆ
นิ่งเหรอ ผมคิดว่ามันตกนะ
อ๋อ
นิ่งแล้วตก
นิ่งแล้วตกคือเหมือนคนไม่สนแล้ว
อ๋อประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะใช่ใช่คนไม่สนแล้ว
อืม
คนไม่สนแล้ว
คือไม่อยู่ในสายตาแล้วก็เหลือแต่อาจจะเป็นสสภาคใต้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้
เพราะว่าข่าว ข่าวปรินมันเป็นข่าวไปไปหมายตามหมายจับแล้วเป็นข่าวอาชญากรรมไปแล้วมันไม่คือเข้าใจว่าคือมัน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 หนัก
อืมใช่แต่แต่ผลผลโพลพีเอแกดีขึ้นนะ
ขนาดนั้นแหละ อ่าโดยที่เขาแยกเขาแยกประเด็นได้
ที่ธรรมศาสตร์
อ่าที่ของธรรมศาสตร์
อันนั้นคือ อันนั้นโพลที่อืม
แต่เขาไม่ให้เรียกว่าโพธรรมศาสตร์
คล้ายๆเฉลิมเฉลิมชัยเป็นรัฐมนตรีแห่งปีมาแล้ว
<laughs> ใช่โพลเดียวกัน
เขาไม่ให้เรียกด้วยนะว่าเป็นโพธรรมศาสตร์เขาบอกเขาแต่ว่าคืออย่างนี้ประเด็นประเด็นเรื่องของประชาธิปัตย์ก็คือว่าเดี๋ยวนะแล้วเขาจะส่งผู้สมัครลงอีสานเหมือนกันใช่ไหมเขาแค่ยังเตรียมความพร้อม
โพลเดียวกันเนี่ย
ลงลง
อยู่ใช่ไหม
เตรียมเตรียมความพร้อมลงอีสานคุณชัยยศจิรเมธากรเขาเป็นหัวหน้าภาค
ลงลง
อ่า
อีสาน
เขาก็เตรียมการอยู่
อ่าแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่มีพวกทีมอีสานเอามา เอ่อ เชียร์คุณจุรินทร์ปกป้องคุณจุรินทร์คุณชัยยศยังงงอยู่เลยว่าไม่รู้มาจากไหน
อืม
อาจจะเตรียมเป็นผู้สมัครไง
แต่ว่าเอาเป็นว่า เอา
คุณปื้ม
ครับ
สิ่งที่คุณจำต้องจำให้แม่นที่สุดสำหรับสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนี่ผมย้ำหลายทีสำหรับประชาธิปัตย์นะ
ครับ อืม
มันไม่ได้พังเพราะสปก
อืมอืม
มันพังเพราะว่าไอ้ประเภทแบบ เอ่อปกป้องกันปกป้องคุณสุเทพแทนที่จะรีบออกรีบอะไรขอโทษแล้วก็ลาออกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม ฮะ
ให้มันจบ โอ้ยื้อกันประเภทแบบเออเนี่ยสุเทพเป็นคนดีอะไรต่างปกป้องกันยื้อไปยื้อมายังไงก็ไม่ผิด ช่วยกันเถียงแถแทน
ฮะ
โต้เถียงกับประชาชนโต้เถียงกับคนวิจารณ์
ก็เลยเสียหายใน
สุดท้ายมันไปทั้งพรรคเลย
ในเชิง image โอเค
มันไปทั้งพรรคเลย
อ่า
สไตล์เดียวกัน
แต่รอบนี้เขาตัดปัญหานี้ได้ได้เร็วหรือเปล่า
ไม่ไม่ผมยังคิดว่าไม่เร็ว
อ๋อ
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าขนาดนั้น
ตัดแล้วไม่สะเด็ดน้ำไง
อ๋อใช่เพราะหัวหน้าก็ยังอยู่
คือคุณจุรินทร์เนี่ยตัดแล้วออกมาขอโทษใช่ไหมแล้วก็ออกมาลาออกจากกรรมการสตรีแต่ว่ามันไม่พอไงคนรู้สึกว่าไม่พอ
โอเค
เพราะเรื่องของคุณปรินทร์เนี่ยคุณจุรินทร์รับผิดชอบโดยตรงเลยในการผลักดันเข้าไปอืม
อ่าในการเสนอชื่อในการเสนอชื่อเข้าพรรคคุณพนิษฐ์วิเกตเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์นะฮะให้สัมภาษณ์ Voice เกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพรรคเนี่ยนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องของวิกฤตศรัทธาที่ที่เจอในฐานะสมาชิกพรรคก็ต้องการให้เรื่องนี้จบลงโดยเร็วซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ขอโทษประชาชนตามหลักการแล้วแต่อาจจะยังไม่เพียงพอเพราะต้องรับผิดชอบไม่สามารถอาศัยเพียงคำพูดแล้วจบ แต่ต้องดูการกระทำและฟังเสียงของสังคมด้วย สำหรับกระแสเรียกร้องให้จุรินทร์หัวหน้าพรรคเนี่ยนะฮะรวมถึงกรรมการบริหารพรรคลาออกคุณพนิษฐ์ก็มองอย่างนี้เขาบอกว่าตนไม่สามารถตอบได้ว่าวิธีใดดีที่สุดในการแก้ปัญหาเพราะตนไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้นอย่างไรก็ตามหากหากการไม่ลาออกของหัวหน้าพรรคจะสามารถดำเนินการตามแผน และสามารถฟื้นศรัทธาของประชาชนกลับมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดี อ๋อคืองี้ต้องพูดตรงๆว่าการลาออกหัวหน้าพรรคเป็นสิ่งที่สังคมและประชาชนถามหาผมคงตอบแทนคนอื่นไม่ได้แต่ผมตอบแทนตนตัวเองผมได้ว่าถ้าผมเป็นผู้บริหารพรรคผมต้องคิดวิธีนี้เป็นอย่างแรกเลย แล้วมันจะผิดหรือถูกก็ต้องให้สถานการณ์เป็นตัวตัดสินคุณพนิษฐ์เขายังเน้นย้ำว่าอนาคตทางการเมืองของสมาชิกพรรคทุกคนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหัวหน้าพรรคและผู้บริหารคุณจุรินทร์ควรต้องตัดสินใจให้ได้ก่อนวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่จะถึงนี้ซึ่งจะเป็นวันชี้ชะตาของประชาธิปัตย์ ว่าประชาชนในกรุงเทพให้ความไว้วางใจต่อพรรคภายใต้ผู้บริหารชุดนี้อย่างไรนะครับลองฟังฮะ คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์นะครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ในประชาธิปัตย์
ตอบไม่ได้นะครับ ว่า อนาคต หลังจากการตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะออกนี่คืออะไร แต่ผมกำลังจะบอกว่าหลักการนะครับ ผมก็จะกลับมาที่หลักการว่าถ้าออก แล้วเลือกตั้งกลับเข้ามาใหม่ท่านหัวหน้าพรรค คนเดิม มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ หรือถ้าเกิดท่านไม่ออกหลักการก็คือท่านเดินหน้าต่อไป มันก็อาจจะดีขึ้นหรือแย่ลงผมก็ตอบไม่ได้ อันนี้มันคือที่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้ายึดในหลักการแล้วเนี่ย และคุณตัดสินใจทำอะไรไปอย่างใดอย่างหนึ่งคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อไป ท่านไม่ออกท่านจะฟื้นยังไงท่านอาจจะมีแผนของท่าน ท่านอาจจะทำได้ดี และเรียกศรัทธาประชาชนกลับมาได้ มากกว่าการลาออกก็ได้แต่ท่านต้องทำ แล้วท่านต้องทำก่อนถึงวันที่ยี่สิบสอง เพราะว่าวันที่ยี่สิบสองพฤษภามันจะเป็นวัน ชี้ชะตาประชาธิปัตย์ในกทม เหมือนกับหลายๆครั้งที่มันเคยมีการชี้ชะตาประชาธิปัตย์ในกทมแล้วส่งผลต่อ ระดับชาติ
คุณพนิษฐ์เขาก็ยืนยันว่าการตัดสินใจต่างๆย่อมยึดถึงผลประโยชน์สูงสุดของพรรคและไม่ควรนำไปเชื่อมโยงกับความขัดแย้งของพรรค
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีเอกภาพเนี่ย คุณจุรินทร์ก็ลาออก
อืม
แล้วก็เลือกตั้งกันใหม่แล้วก็กลับมาใหม่เนี่ย
อ่า
มันจะสง่างามมาก
แต่ว่าคุณจุรินทร์เขาเขารู้หรือเปล่ามันมีเกมโค่นหัวหน้าไม่ยอมให้กลับมาหรือเปล่าคือเขาไม่ไว้วางใจใช่ไหม
สำหรับ สำหรับสไตล์ประชาธิปัตย์ ความไม่ไว้วางใจกัน
ไม่วางใจด้วยว่าตัวเองจะได้กลับ
ไม่ได้กลับถ้าถ้าออกก็
เออ
ไม่
ไม่รู้
ไม่ได้กลับ
งั้นก็ลาออกไปแล้ว
จะได้กลับหรือเปล่าใช่ไหม
อ่า ก็ นะฮะ
แล้วพอลากกันแบบนี้มันคือแบบแน่นอนมันเดี๋ยวมันเรื่องมันจะเงียบแต่ว่าภาพลักษณ์มันไม่ขึ้นมัน
ครับ
อืมอืม
ตกไปละ
แต่ว่าคุณจุรินทร์อย่าลืมโมเมนตัมต่อไปนะว่าถ้าคุณเอแพ้ในการเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยเขาจะมาโทษที่คุณจุรินทร์
อ๋อเขาจะไม่โทษ
เออใช่เขาเตรียมแล้วไง
ฮะ
เขาเตรียมกันแล้วเนี่ยถ้าแพ้เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยถ้าแบบ
ทำไมก็ไม่โทษที่ปรินน่ะ
ใช่
สสก
ต้องมาโทษที่จุรินทร์
โทษปรินไม่ได้
เอ่อผู้ว่า
ก็ก็โทษปรินเพราะแล้วก็จุรินทร์ด้วยไง
เนี่ย
ว่าไม่ลาออก
ที่เสนอชื่อ
เขาไม่โทษพี่เอหรอกเขาจะโทษจุรินทร์
ใช่
ฮะ
สมมติไม่ใช่แค่พี่เอแพ้นะ เออสกแพ้หมดด้วยเนี่ย ชิบหายเลยนะ
ใช่
จุรินทร์จะอยู่เป็นหัวหน้าพรรคอยู่ต่อปะ
ประสบการณ์ศูนย์พันไม่ใช่ไม่มีนะมีมาแล้วนะหกสอง
แต่ว่า
<laughs> คือถ้าสกสกหายหมดนะ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าพี่ถึกไอ้โพลล่าสุดที่เมื่อกี้พี่ถึกได้พูดถึงอ่ะดรเอก็มาแรงนะ
อันดับสองเลยนะ
คือพี่ถึกจริงๆผมไปเดินจริงๆตอนแรกผมผมไปเดินหาผมไปเดินสี่คนละผมรู้สึกว่าเราสิ่งที่เราคิดในหัวของเราและสิ่งที่เราเจอในโซเชียลมันไม่ค่อยเหมือนจริงสิ่งที่เจอจริงๆกับกับชาวบ้านอ่ะ
เฮ้ย
อ่าฮะ
จริงๆผมรู้สึก
ถ้าไปเดินสิ่งที่เจอจริงๆกับชาวบ้านผมเชื่อคุณอัศวินแรงกว่า
สวินก็ยังแรงอยู่นะ
คุณอัศวินแรงกว่าคุณเอ
อ่าอ่าอันนี้ก็มีคนมองอย่างนั้น
แบบเราเจอกับชาวบ้านคือ ฐานเขาอะฐานเขาในระดับพื้นฐานชุมชนหรืออะไรต่างๆเขตระดับเขตผอ.เขตอะไรต่างๆใครตั้งมาล่ะอ้าว
อืมอืมอืม อืม อืม
ใครผูกพันมา
ครับครับนะฮะก็
แต่แต่คนลงเลือกตั้งอ่ะเวลาคนเดินเนี่ยทุกคนคิดว่าตัวเองได้หมดนะ
อืม
ครับ
ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นใช่ไหม
คุณปื้มก็เคยลงไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นี่
ตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองตัวเองจะได้
แต่ตอนนั้น ไม่ตอนนั้นผมรู้สึกผมดังพอที่ไม่ต้องหาเสียงมากสักเท่าไหร่ ก็เลยก็เลยก็เลยอย่างนั้นนะ
อ่า แต่ณวันที่เดินเนี่ยคุณปลื้มรู้สึกว่าเฮ้ยคนเข้ามาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
คือคือปัญหา ผมจะบอกเลยว่าปัญหาในการมีชื่อเสียงก็คือว่าพอคุณเดินไปแล้วคุณเริ่มรู้สึกหลงตนเอง แล้วคุณมีคนขอถ่ายเซลฟี่นู่นนี่แล้วคุณคิดว่าโอ้คุณคือทุกอย่างอะไรเงี้ย
โอ้มาแน่ใช่
ซึ่งพอแพ้แล้วมันดีมันทำให้ถ่อมตนแล้วก็อีโก้เนี่ยพังทลายแล้วคุณเริ่มชีวิตใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นกับเกือบทุกคนในรอบนี้
อืม
<laughs> ซึ่งหาเสียงอยู่ตอนนี้นะครับ